ครับสวัสดี ครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสาน พามาเฮ็ด แนวกั้นบ่ให้ปลาออก จากนาครับ เอาตาข่าย ไม้ไผ่ เอามาเฮ็ด ปลามันกระโดดออก ครับ ปลามันกระโดดออกไปทางอื่นเราก็ต้องกักไว้ ไว้ให้มันตัวใหญ่ จังมาใส่รอบเอาบาดนี้ ครับ น้ำมันหลาย น้ำมันหลายก็เลยมากั้นไว้ ครับ กั้นรอบ ยามนั้นก็เอารอบมาใส่ครับ ครับพามาเฮ็ด วิถีอีสานบ้านเฮา สมัยโบราณเพิ่นพาเฮ็ด ครับ ข้าวก็งามอยู่ครับ ข้าวอินทรีย์ ข้าวเจ้านี่ข้าวเจ้าข้าวอินทรีย์ครับ ข้าวไร้สาร ครับขอบคุณครับ